สวัสดีครับ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ ห้าทุ่มสามสิบสี่ นาทีนะครับ พบกับรายการฟิสิกส์วันละข้อกับพ่อโทอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาพร้อมด้วยโลโก้นะครับ วันนี้โลโก้ที่ ลูกสาวและลูกบ่าวได้ออกแบบมาให้เมื่อสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับนำ ท่านสู่ ข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ที่ หนังสือพิมพ์มติชนได้เขียนไว้เมื่อเช้านะครับ หัวข้อข่าวบอกว่านักวิชาการเสนอหยุดเรียนทั่วประเทศหนึ่งปี เหตุเรียนออนไลน์ไร้ประสิทธิภาพนะครับ งานวิจัยชี้เด็กเครียดทำโดดเรียนกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มี นักวิชาการนะครับระดับชาตินะครับ ได้นำเสนองานวิจัยแล้วก็แสดงความคิดเห็นขึ้นมานะครับ ก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับท่านสาระใจความสำคัญก็ท่านเสนอให้หยุดนะครับหยุดเรียนเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ซึ่งโดยความเห็นส่วนตัวแล้ว ในงานวิจัยเนี่ยอ้างว่าในงานวิจัยเนี่ยได้ได้เขียนว่า นักเรียนมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตนะครับ สุขภาพกายสายตาเสียบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับ คิดว่า แม้ว่าจะมีการหยุดขึ้นมาจริงๆนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะหยุดพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้ก็ มา นำเสนอนะครับข้อสอบสักหนึ่งข้อนะครับหนึ่งข้อ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การเปลี่ยนนะครับตารางเรียนใหม่นะครับ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ซึ่งตารางใหม่ก็ อาจจะ มึนงงได้นะครับ ถ้าลืมเวลาก็อาจจะ ไม่ได้เข้าเรียนนะครับ หรือถ้าครูลืมเองนะครับ อาจจะอาจจะไม่ได้เข้าสอนนะครับ เพราะฉะนั้น สมมุติถ้าเกิดเหตุการณ์ครูลืมขึ้นมาก็ฝากนะครับ นักเรียนได้ดูคลิปตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองนะครับวันนี้นำเสนอ ข้อสอบหนึ่งข้อนะครับ แบบฝึก เป็นแบบฝึกดีกว่านะครับ แบบฝึกนี้เคยใช้เป็น ข้อสอบวัดนักเรียนนะครับ ซึ่งก็จะมีโจทย์นะครับ มีโจทย์แล้วก็มีกราฟให้ แล้วก็คำถามก็จะมีคำถาม คือในกราฟหนึ่งกราฟสามารถที่จะถามได้เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็ได้หมดเลยนะครับ ก็ก็แล้วแต่ว่าจะจะตั้งประเด็นคำถามยังไงนะครับ ตรงนี้ผมก็ตั้งคำถามไปจนถึงชอช้างนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยว ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของกราฟ สามารถดูกราฟได้คำถามจะมาแบบไหนเราได้หมดเลยนะครับอ่ะข้อนี้ดูโจทย์นะครับ เขาบอกว่า จากรูปวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ เริ่มต้น ในทิศบวก x นะครับ กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลานะสิ่งที่ต้องดูอันแรกก็คือเป็นกราฟระหว่างอะไรกับอะไรนะครับ ดูหน่วยด้วยนะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลานะครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที อันนี้ก็เป็น เอส ไอ อยู่แล้วนะครับ T เวลาหน่วยเป็นวินาทีนะครับ ก็เป็นรถ สองคันนะครับ รถคัน A กราฟเส้นสีแดงนะครับ รถคัน B เป็น สีน้ำเงินนะครับคำถามก็ไก่ถามว่าในช่วง สามสิบ วินาทีรถ A เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ นะครับในช่วง สามสิบ วินาทีทั้ง A ทั้ง B เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับอันนี้เราต้องดูกราฟให้เป็นนะครับ กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลานะครับดูกราฟ A ก่อนนะครับกราฟ A ขั้นที่หนึ่งก็ให้ดูแกน x ก่อนนะครับแกน x ก็คือเวลาวิที่ศูนย์วิที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบไปเรื่อยๆนะครับสิบห้าวิที่ยี่สิบ ก็เริ่มต้นที่วิที่ศูนย์ก่อนนะครับวิที่ศูนย์ก็คือตรงนี้ สังเกตรถ A เนี่ยจะมีความเร็วต้นเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ดูพิกัดตรงนี้นะครับพิกัดตรงนี้คือศูนย์ ศูนย์หมายความว่า t เป็นศูนย์ แกน y ก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นรถคัน A เนี่ยเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะครับหยุดนิ่งหรือความเร็วต้นเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับหนึ่งวิสองวิสามวิห้าวิความเร็วของรถ เพิ่มขึ้นนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวิที่สิบก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ และเขียนกราฟได้เป็นกราฟเส้นตรงนะครับกราฟเส้นตรง เพราะนั้น ความรู้เดิมของพวกเรานะครับกราฟ ความเร็วกับเวลาถ้าเราหาความชันนะครับความชันของเส้นสีแดงเส้นนี้ เส้นสีแดงอยู่เส้นเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับความชันของเส้นนี้ก็ ก็จะบอกว่าวัด รถ A มันมีความเร่งนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วต้นตรงนี้เป็นความเร็วปลายเราหาความเร่งจากความชันก็ได้หาจากสูตรก็ได้อะไรแต่นะครับ อ่ะทีนี้ คำถามแรกก็ถามถึงระยะทางนะครับระยะทางซึ่งเรา มีกราฟความเร็วกับเวลานะครับระยะทางเราก็หาจากพื้นที่ใต้กราฟนะครับ มีประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องความชันนะครับ กับ พื้นที่ใต้กราฟ เรื่องนี้เป็น เรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในฟิสิกส์นะครับ ความชันต่อไปก็จะพัฒนาเป็นแคลคูลัสนะครับการ diff พื้นที่ใต้กราฟพัฒนาเป็นการ integrate นะครับแล้วเรื่องสองเรื่องนี้นะครับหลักๆนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเอาระยะทาง ถ้าเราไปเจอกราฟ วี ที เราบอกว่า กราฟระหว่าง v กับ t เราหาพื้นที่ใต้กราฟมันก็จะได้ระยะทางเพราะนั้นของ A นะครับ A เราก็หาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นระยะทางนั่นเองซึ่ง อาจจะหาจากแบ่งเป็นสองรูปนะครับรูปนี้สามเหลี่ยม รูปนี้สี่เหลี่ยมหรือใคร มองว่ามันคือสี่เหลี่ยม คางหมูนะครับสีแดงๆเนี่ยเป็นคางหมูด้านบนกับด้านล่างขนานกันนะครับก็หาพื้นที่โดยใช้สูตรสี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้นะครับอ่ะ เหมือนกันนะครับเอากอไก่นะครับกอไก่ กอไก่หา S ของ A จะเท่ากับ พื้นที่ใต้กราฟ ในคลิปที่แล้วทำไว้ท่อนหนึ่งนะครับ เกรงว่าคลิปจะยาวเกินไปก็เลยไม่ได้เฉลยให้หมดนะครับอ่ะพื้นที่ใต้กราฟของเส้นสีแดงนะครับ เป็นคางหมูก็ใช้สูตรคางหมูนะครับ หนึ่งส่วนสอง คูณผลบวก ด้านคู่ขนานอาจจะเขียนลายมืออ่านไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็คูณด้วยสูงอ่ายังไง กลับไปทบทวนนะครับ สูตรที่ถูกต้องเป็นยังไง หนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกด้านคู่ขนานด้านที่ขนานกันก็คือด้านบนกับด้านล่างนั่นเองนะครับ ด้านบนจะเท่าไหร่ ด้านบนจาก สิบห้าถึงสามสิบ ด้านบนก็คือ สิบห้า หน่วย ด้านล่างจากศูนย์ถึงสามสิบ ก็ สามสิบ หน่วยแทนเข้าไปนะครับ สิบห้า บวกกับ สามสิบ สูง สูงคือเส้นที่ลากจาก ด้านที่ขนานกันนะครับ ไปตั้งฉากระหว่างด้านที่ขนานกันทั้งสองด้านมันสูงก็คือ สี่สิบ นั่นเองนะครับ สี่สิบ แทนเข้าไป จากนั้นก็ตัดนะครับ ตัด ปุ๊บ ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณด้วย สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อย เมตรนะครับกอไก่ก็เสร็จไปนะครับ ระยะทางที่กอไก่เคลื่อนที่ได้เท่ากับ เก้าร้อย เมตรอ่ะต่อไปขอไข่เช่นเดียวกันนะครับ มีกราฟ วี ที เพราะนั้นเราหา พื้นที่ใต้กราฟ S ของ B ก็เท่ากับ พื้นที่ใต้กราฟของ B เช่นเดียวกันนะครับ ของ B เนี่ยจะง่ายกว่านิดนึง เพราะว่าของ B เนี่ยจะเป็น อัตราเร็วมันคงที่นะครับตรงนี้พื้นที่ใต้กราฟก็จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับด้านนี้ ยาวเท่าไหร่ก็ก็คือด้านแกน y นะครับ ซึ่งมันยาว ยี่สิบห้า เท่ากับกว้างคูณยาวนะครับ กว้างคูณยาว กว้าง ยี่สิบห้า สูง กว้างอันนี้ยาวยาวอันนี้ยาว สามสิบ นะครับ สามสิบ เรายี่สิบห้าคูณสามสิบ ก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับเพราะนั้น กอไก่กับขอไข่ก็หาระยะทางจากพื้นที่ใต้กราฟอันนี้ก็ถามระยะทางนะครับ ถ้าถามการกระจัด ตรงนี้ ก็อาจจะมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะกราฟอยู่ด้านบนนะระยะทางกับการกระจัดมีขนาดเท่ากันนะครับ เอาต่อไปก็ขอไข่ ก็ควายก็ควายก็ควายนะครับ ถาม ว่าความเร็วต้นของ A เป็นเท่าไหร่นะครับความเร็วต้นของ A ความเร็วต้นของ B เท่าไหร่ ความเร็วต้นก็คือดูวินาทีที่ศูนย์นั่นเองนะครับ วินาทีที่ศูนย์ ปั๊บดูแกน x ก่อน แล้วก็ดูพิกัดของแกน y จุดนี้เป็นคู่ลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็คือ x ศูนย์ก็คือเวลาศูนย์วิ ความเร็วต้นเป็นศูนย์มัน ความเร็วต้นของรถ A ก็คือ ตัว เป็น u นะครับ u u u ของ A ก็จะเท่ากับศูนย์นั่นเอง หรือหยุดนิ่งอยู่นะครับ ต่อไปงองู ยู บี เท่าไหร่ ยู บี ตัว A พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่กันแน่พิมพ์ใหญ่แล้วกันนะครับ ยู บี ยู บี คือวินาทีที่ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับปรากฏว่าปุ๊บ พิกัดตรงนี้คือแกน x ศูนย์แกน y สามสิบอันนั้นวินาทีที่ศูนย์ขอโทษยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า อยู่ระหว่าง ยี่สิบ กับ สามสิบ และตรงกลางพอดีนะครับเพราะฉะนั้น ยู บี ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ ดูกราฟให้เป็นก็สามารถจะตอบได้นะครับอ้าวผ่านไปสองข้อต่อไป ก็ จอจาน นะครับในช่วงสิบห้าวินาทีแรกนะครับ ในช่วงสิบห้าวินาทีแรก วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่นะครับ เราก็สนใจเฉพาะ ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับช่วงนี้ ซึ่งก็จะมีกราฟของ A ก็ อัตราเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากจุดนิ่งนะครับจากนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นส่วน B ความเร็วคงที่นะครับสิบห้าวิ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้ความรู้เรื่องความชันนะครับความเร่งหาจากความชัน A A ของ เป็น ความเร่ง ของ A เท่ากับ slope S L O P E นะครับซึ่งหาจากก็ดูเส้นสีแดงนี้นะครับ ซึ่งซึ่งควรจะหาความชันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าลืมก็ใส่พิกัดเข้าไป x ศูนย์ y ศูนย์ ตรงนี้ x สิบห้า y สี่สิบ นะครับซึ่งจริงมันก็คือค่าแกน y หารด้วยแกน x นะครับ แกน y ก็เท่ากับ สี่สิบ ลบด้วยศูนย์หารด้วย สิบห้าลบศูนย์นะครับก็จะได้เท่ากับสี่สิบส่วน สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นความเร่งของ A ก็จะเท่ากับ เศษแปดส่วนสามนะครับ เอ่อห้า แปด สี่ สิบห้า สามสิบห้าอ่าโอเคนะครับ ต่อไปความเร่งของ B ก็เท่ากับความชันเช่นเดียวกันนะครับความชันในที่นี้คือความชันของของเส้น B นะครับสังเกตเส้น B เนี่ยมัน ขนานกับ ขนานกับแกน x ซึ่งเราก็ พอจะทราบไปแล้วว่าเส้นที่ขนานกับแกน x ความชันเป็น เป็นศูนย์นั่นเองนะครับอ่า ลองคำนวณกันได้ตรงนี้พิกัดคือ สิบ x สิบห้า y ยี่สิบห้านะครับตรงนี้ x ศูนย์ y ยี่สิบห้า อ่าความชันของเส้นนี้มานะครับ ยี่สิบห้าลบ ยี่สิบห้า ลบด้วย สิบห้าลบศูนย์ซึ่งได้ศูนย์ส่วนสิบห้าเพราะนั้นความชันความเร่งของ B นะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์นั่นเอง <coughs> นะจริงๆถ้าใครเข้าใจเรื่องกราฟก็เห็นปั๊บตอบปุ๊บได้เลยนะครับ ถ้ามันเร็วคงที่เร็วคงที่เราบอกมันไม่เร่งนะครับไม่เร่งก็คือความเร่งเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ อ้าวต่อไปข้อ สุดท้ายที่ถามรถทั้งสอง เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากันที่วินาทีเท่าไหร่นะครับที่วินาทีเท่าไหร่ ก็ เรามี เรามีกราฟ v กับ t นะครับ เราหาพื้นที่ใต้กราฟเราบอกว่ามันคือระยะทางนะครับ ถ้าทันกันก็คือ ทันกันก็คือระยะทางมันเท่ากันนะครับแล้วก็บอกที่มันทันกันก็คือ เอส เอ จะเท่ากับ เอส บี แล้วเราบอกว่า S หาจากพื้นที่ใต้กราฟนะครับ พื้นที่ใต้กราฟ ของ A อันนี้ก็ พื้นที่ใต้กราฟของ ของ B นะครับ ทีนี้ของ A เนี่ยมันเป็นสามสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ A เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู อ่าทีนี้ เรายังไม่ทราบว่าวินาทีเท่าไหร่ อ่า ทีนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูปั๊บเนี่ยมัน มันจะต้องหาด้านคู่ขนานนะครับอ่าสมมุติว่า ใช้เวลาแค่นี้นะครับแค่นี้ สมมุติใช้เวลาไป t นะครับ ซึ่งมันเป็น ด้านล่างซึ่งก็จะมีด้านบนอีกด้านก็คือเป็นด้านคู่ขนานนะครับถ้าทั้งหมดเนี่ย t ด้านล่าง ซึ่งเราจะตัดส่วนนี้ออกไปนะครับส่วนนี้คือสิบห้าวินะครับเพราะฉะนั้นด้านบนก็จะเป็น t ลบด้วยสิบห้านั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นความยาวด้านคู่ขนานด้านล่างเนี่ย t ด้านบน t ลบสิบห้านะครับ แล้วก็มาคำนวณ หนึ่งส่วนสองคูณผลบวก ด้านคู่ขนานแล้วก็คูณด้วยสูง ส่วน B นะครับ B ด้าน เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับซึ่งมันก็จะมาจากด้านนี้ยาว t นะครับแล้วก็ด้านนี้ ยี่สิบห้านั้นพื้นที่ก็คือยี่สิบห้าคูณ t นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขียนบรรทัดต่อไปดีกว่า กว้างคูณยาวนะครับกว้างคูณยาว ตรงนี้หนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคือ คือ t คือด้านล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย t ลบสิบห้าแล้วก็คูณสูงสูงคือสี่สิบนะครับ แล้วก็ รูป รูป B นะครับกว้างกว้างใน t แล้วก็ ยาวยี่สิบห้า อ่าสลับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับอ่าต่อตัวนี้อ่าต่อไปก็ ถ้าตั้งสมการเสร็จต่อไปก็คำนวณให้ถูกต้องนะครับอ่า t บวก t เป็น สอง t นะครับ หนึ่งส่วนสอง คูณ สอง t ลบสิบห้านะครับคูณด้วยสี่สิบ อ่าตรงนี้ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า t ตัดได้นะครับ ตัดหนึ่งในยี่สิบจากนั้นก็คูณคูณเข้าไปข้างในนะครับ แจกแจงเข้าไป ปึ๊บ สองเป็น สี่สิบ t ลบด้วย ลบด้วย หนึ่งร้อยนะครับเท่ากับ ยี่สิบห้า t จากนั้นก็ย้าย t ไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยย้ายไปฝั่งนู้นก็เป็นบวกนะครับ สี่สิบ t ลบด้วย ยี่สิบห้า t มีตรงไหนผิดพลาดบ้างเนี่ยเอ้าคูณผิดแล้ว เอ่อตัวเลขตกไปตัวหนึ่งขออภัยด้วยนะครับเอาย้อนย้อนกลับไปใหม่นะครับ ย้อนกลับไปใหม่นิดนึง ตรงนี้ตกห้ามตกเด็ดขาดนะครับ คูณเป็นตรงนี้จะเป็นสามร้อยนะครับลบสามร้อยเท่ากับ ยี่สิบห้า ที อ่านั้นให้ความสำคัญนะครับทุกบรรทัดเลยผิดไปนิดเดียวมันก็จะผิดทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นก็ ย้ายฝั่งนู้นไปสามร้อยตรงนี้เป็นสี่สิบลบ ยี่สิบห้า ทีนะก็จะได้เท่ากับ สิบห้า ทีเท่ากับสามร้อย ได้ t ออกมาเท่ากับ สามร้อยส่วนสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราก็บอกว่าตรงเนี้ย ที่ยี่สิบวินาที รถทั้งสองจะ ทันกันนะครับ ต่อเพราะฉะนั้น รถ จะทัน กันณวินาทีที่ ยี่สิบนะครับ อ่าก็แค่นี้ อ้าว ไม่แน่ใจว่าพอจะเข้าใจกันหรือเปล่านะครับอ่ะ กราฟหนึ่งกราฟนะครับโจทย์หนึ่งก็สามารถที่จะ เพิ่มคำถามเข้าไปได้เยอะแยะมากมายนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับและสุดท้ายก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับ ขอฝากไว้ว่าเพราะแสวงหาไม่ใช่รอคอยนะครับเพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่โอกาสเพราะสามารถไม่ใช่เพราะโชคช่วย ดังนั้นแล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนนะครับขอให้ทุกคนขยันครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ